ไอ้บิ๊กอีกแล้ว ไอ้บิ๊กอีกแล้ว เบิ้งพี่น้องเบิ้ง เอียงดึง อู้แต้มแรกครับผม สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องเขาพยายามเบ็ดครับผม ว่าจะมานบ่ครับไปกันเลยครับผม ทางบ่ค่อยดีพี่น้อง เดือน พี่เกิ้งพี่น้อง จุดแรกครับ เอาเบิ่งจุดแรกก่อน จุดแรกของเรา โอ้ยปลานิล ปูนี่เกิ้งครับพี่น้อง ปลานิลขึ้นขนาดเลยพี่น้องเอ้ยพูด หลังแรกจมครับพี่น้อง จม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  จมครับมีรุ่นครับมีรุ่นมีรุ่น จมครับ โอ้ดึงคักถึงเนาะ คันดึงแบบนี้ โอ้ย เราไปเกี่ยวไอ้ อันนี้ไว้ครับ เกี่ยวงาเผางาไอ้ อันนี้ไว้ เดี๋ยวปลดก่อนครับพี่น้อง ไปต่อครับ น้ำขึ้นยามเช้า หลังนี้เป็นจั่งใด หืม หลังนี้เป็นไงมั่ง จุดนี้ยังอยู่พี่น้อง ปล่อยก่อนครับเสียดายเหยื่อ ไว้นี่ก่อน โอ้ปลานิ่นขึ้นมีแต่บักใหญ่ๆเลย พี่น้องเอ้ย ทีเดียวมองมาโลกจังมืออยู่ หาสื่อมองกันพี่น้อง ขวดขวดไปใส่ขวด หืม ขวดไปใส่ เอียงดึง อู้แต้มแรกครับผม นี่ครับแต้มแรก โอ้โหมาแล้วไปครับพี่น้อง โอ้ท้องฟ้าเบิ่งทีละพี่น้อง แจ้งนะครับผม ที่หากลัว ท้องฟ้าแจ่มใสแล้วไปครับพี่น้อง จุดสุดท้าย เบ็ดคือยังบ่ตีงคิงเลย พี่น้อง เบ็ดคือเก่าอยู่ เสือกเบ็ด หลังนี่เป็นจั่งใด โอ้ยปลาขึ้นพี่น้อง ตกใจหมด ปลานิ่นใหญ่ อู้ หลังนี้เป็นจั่งใด เดี๋ยวไล่เก็บกลับมาครับผม มันเชิง เบิ่งบ่ใครออก บ่มีเบ็ดจมเลยมื้อนี้ แต่หลังพุ่นมีอาการครับพุ่นหลังพุ่น หลังพุ่นมีอาการพี่น้อง หลังพุ่นมีอาการแน่นอน เดี๋ยวไปเก็บหลังพุ่นมาพี่น้องไปครับ ไปหลังพุ่นมีอาการ เอาเอา ดึงดึง ดึงรวด หลังพุ่นมีอาการพี่น้อง ไปหลุดหลังมีอาการก่อน พี่น้องให้ว่าพุ่น หัวซักหัวปั๊มเข้าไปเลย ลุยน้ำเลยพี่น้องน้ำขึ้นตอนเช้า ตอนเช้าน้ำขึ้นครับ มาต้องลุ้นกัน มีแต้มให้พี่น้องได้เบิ่งโอ้ยลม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  มองนี่ได้สั่งขนาดมาลม มา ใส่ละเสือก เสือกอยู่นี่ มา ลุ้นกันพี่น้อง ลุ้นกัน ลุ้นกันยาวๆ ไอ้ โอ้โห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  เบิ่งตัวปลาเบิ่งตัวปลาพี่น้องเบิ่งตัวปลา โอ้โห ไอ้บิ๊กอีกแล้ว ไอ้บิ๊กอีกแล้ว เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กไอ้บิ๊ก นี่ครับ เหลืองไอ้หุยเลย อือหือสวยงามสวยงาม นี่พี่น้อง สวยงามแล้ว สวยงามทีเดียว เก็บก่อนพี่น้อง เก็บเบ็ดก่อนครับ สวัสดีอีกรอบครับพี่น้องแจ้งเลยครับผม มามาร่วมยอดเบิ้ง ใส่เบิ้งเอียบใหญ่คือเขา นี่ครับไม้นี่ เฮ้ยพี่น้องเบิ้งติละ บ่ผิดหวังครับไม้นี่ ไม้ปลาดุกใหญ่ เอียบเลย อันนี้ครับ ตัวนี้ใส่เกลือครับนี่ จะได้กับมีแต้มให้พี่น้องเลยเบิ้งครับผม เหยื่อหอยเชอรี่เด้อพี่น้อง เหยื่อหอยเชอรี่ จะได้กับฝากติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ครับพี่น้องอีสานนะครับ Channel ครับผม ขอขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปลงไม้ใด นะครับฝนก็เริ่มตกแล้วนะครับก็เริ่มไปใส่เบ็ด เริ่มใส่เบ็ดได้แล้วครับพี่น้องฝนก็เริ่มเร่งแน่จะน้อยแล้วนะครับฝากติดตามคลิปหน้าคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเพื่อจะบ่พลาดคลิปหน้าคลิปนี้ครับ ไปแล้วครับคลิปนี้ขอพี่น้องอยู่ดีมีแห้งคือเก่าครับสวัสดีครับ